คุณผู้ชมครับวันนี้อีกหนึ่งวันหยุดนะฮะวันหยุดชดเชยในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันหยุดสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้กลับมาทำงานกันแล้วก็ทำให้วันนี้ถนนหนทางเส้นทางต่างๆนะครับสถานีขนส่งนี่เนืองแน่นไปด้วยผู้คนหลังจากที่เฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์กันเสร็จสิ้นก็ทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครกันตั้งแต่เช้าก็ทำให้การจราจรบนท้องถนนหนาแน่นนะครับรวมไปถึงสถานีขนส่งก็เนืองแน่นไปด้วยผู้โดยสารจำนวนมากครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับการจราจรบนถนนสายหลักนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ตัวเมืองนครสวรรค์ทั้งถนนพหลโยธินนะครับและถนนนครสวรรค์พิษณุโลกบรรยากาศก็เริ่มหนาแน่นครับมีปริมาณรถเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาและเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพครับทำให้ถนนสายหลักนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์และบริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้การจราจรหนาแน่นเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เตรียมปิดจุดกลับรถแล้วก็จุดทางแยกสัญญาณไฟจราจรหลายจุดเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ก็เนืองแน่นไปด้วยรถยนต์จำนวนมาก เช่นเดียวกันกับสถานีขนส่งตามจังหวัดต่างๆคุณผู้ชมครับมีประชาชนจำนวนมากมารอซื้อตั๋วเตรียมกลับเข้ากรุงเทพกันอย่างที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่สองครับบรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้านะครับประชาชนทยอยมาซื้อตั๋วกันต่อเนื่องโดยเฉพาะช่องจำหน่ายตั๋วเข้ากรุงเทพนี่ประชาชนมายืนรอเข้าคิวกันยาวเหยียดทีเดียวครับซึ่งวันนี้อย่างที่บอกเป็นวันหยุดวันสุดท้ายของช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็คาดการณ์ครับว่าจะมีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการที่บขส.กันตลอดทั้งวัน สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาก็มีการสั่งการครับให้เสริมเที่ยวรถโดยสารขาเข้ากรุงเทพเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนป้องกันปัญหาผู้โดยสารตกค้าง ขณะที่นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์กับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลเน้นย้ำมาตรการในการดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนตลอดการเดินทางในช่วงวันหยุดยาวของเทศกาลสงกรานต์โดยกำชับบริษัทขนส่งนะครับให้เตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางของประชาชนที่ทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพเบื้องต้นคาดการณ์ครับว่าจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับจะมีประชาชนเดินทางเฉลี่ยวันละ หนึ่งแสน คนซึ่งรัฐบาลได้เน้นย้ำพนักงานขับรถทั้งของบขส.และก็รถร่วมว่าจะต้องมีความพร้อมครับเพื่อที่จะให้บริการกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการเดินทางนี่จะต้องปลอดภัยมาเป็นอันดับแรก ขณะที่นายชัชวาลพรอมรธรรมครับรักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งนะครับได้เตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพโดยคาดว่าใช้รถโดยสารประมาณ สี่พันห้าร้อย เที่ยวต่อวันซึ่งยืนยันครับว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องผู้โดยสารตกค้างโดยตั้งแต่ช่วงเช้าครับพบปัญหาบริเวณจุดรอรถแท็กซี่นะครับที่มีประชาชนรอใช้บริการจำนวนมากทางบริษัทขนส่งจึงแนะนำประชาชนให้เลี่ยงไปใช้บริการรถโดยสารขสมก.
ที่เข้ามาจอดรับส่งภายในสถานีรวมทั้งสิ้นเนี่ยสิบห้าเส้นทางรวมไปถึงยังมีการจัดรถ shuttle bus นะครับบริการเชื่อมต่อระหว่างสถานีขนส่งนะครับไปยังสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจันหกเจ็ดแปด ดอกจันสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True ดีแทคกดดอกจันสามสามหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก